สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมวันนี้ จะมา เริ่มนะฮะ เรียกว่าโปรแกรมใหม่แล้วกันเนาะ จริงๆแล้วชื่อโปรแกรมเดิมนะชื่อลีลาธรรมมายากรรมนะครับนะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัตินะครับ จะเอามาคุย สั้นๆง่ายๆ ให้ได้ใจความนะ แล้วก็เคลียร์ความเข้าใจผิด ทั้งหมดนะครับนะวันนี้จะพูดเป็นตอนแรกเรื่องนิพพานคืออะไร นะครับ อ่านิพพานคืออะไร เพราะว่าถ้าถ้าเราไม่เข้าใจว่านิพพานคืออะไร มันก็จะไปปฏิบัติมั่วๆซั่วๆแล้วก็ไปเป็นภูมิอื่นกันหมด นะครับ ซึ่งนักปฏิบัติส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะ ไม่ลงภูมิ นาคา ก็เป็นพรหมนะครับนะเป็นพรหม ผู้ปฏิบัติจะมีอยู่สองส่วนนี้นะครับนะส่วนใหญ่นะ บางส่วนก็จะเป็นพวก บางบทบ้างลับแลบ้างอะไรเงี้ยนะพวกถือศีลมาก สวดมนต์เยอะอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นแบบนั้น นะครับ ทีนี้คือนิพพานคืออะไร นิพพานนะครับนะภาษาอังกฤษเรียกเนวาน่านะครับ หรือว่าอีกอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่าสุญญตาคือความว่างนะครับภาษาอังกฤษเรียก emptiness นะครับแต่นี้คือพอเรา เอ่อคิดตามโลกวิสัยของเราอ่ะคือความว่างคือไม่มีอะไร เข้าใจไหมว่างแบบไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เข้าใจผิดนะครับจริงๆก็คือความว่างเนี่ย นะครับ ดูโลกทั้งใบนะครับนะ วัตถุสิ่งของร่างกายเราอากาศ ธาตุ มันอยู่บนอะไร อยู่บนอากาศนะไม่ใช่ นะครับ นะอยู่บนสุญญากาศของอวกาศเนี่ยไม่ใช่นะครับ นี่แหละที่กำลังบอกว่านิพพาน คือ อยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่สามารถจะเข้าถึงได้โดยอายตนะที่เรามีนะครับตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่สามารถจะเข้าถึงได้ จิตก็เข้าถึงไม่ได้นะครับนะอ่า นิพพานอยู่ทุกที่นะในอวกาศที่เป็นสุญญากาศ ในอากาศรองรับอากาศธาตุทั้งหมดนะครับรองรับกายเนื้อกายหยาบ นะครับรองรับวัตถุสิ่งของทุกอย่าง ในจักรวาลนะครับนี่แหละคือนิพพานนะครับ นะมันเหมือนกับเราเป็นตัวละครบนกระดาษนะครับ แต่เราไม่สามารถจะรับรู้ถึงกระดาษได้เพราะว่าเราถูกเขียนขึ้นมานะครับเข้าใจไหม คล้ายๆอย่างนี้นะครับนะนั่นคือนิพพาน หรือสุญญตา หรืออีกจริงก็คือเรียกอย่างนึงคือพระสัจธรรมก็ได้นะครับพระสัจธรรมคือความเป็นจริงความเป็นจริงเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ เอ่อมาถกเถียงกันได้เพราะมันจริงเสมอไงมันจริงตลอดนะครับไอ้ที่มาถกเถียงกันคืออะไรก็คือมุมมองที่มีต่อพระสัจธรรมความเป็นจริงเอามาถกเถียงกันก็คือผิดนะครับผิดไม่มีไม่ใช่นะครับเอามาวิเคราะห์ก็ไม่ได้เพราะว่าคือความจริงมันจริงตลอดมันวิเคราะห์ยังไงก็ไม่ได้ นะเพราะถ้าวิเคราะห์ได้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีที่จริงด้วยก็ไม่จริงด้วย นะครับก็กลายเป็นว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นก็คือทิฏฐิทัศนะที่เรามีต่อความเป็นจริง ใช่ไหมซึ่ง ไม่สามารถจะเข้าใจได้นะครับนั่นคือที่ผมสอนอยู่ในช่องร่มโพธิธรรมนะครับสอนโพงสอนโปรดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง ถ้าคุณไปหมกมุ่นอยู่กับการหลุดพ้นนะครับ คุณจะพลาด เนื้อหาในโลกนิพพานอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าคุณเอาตัวเองคุณเอาตัณหาตัวเองคุณเอากิเลสอุปทานไปขับเคลื่อน นะในการที่จะ เอ่อ เข้าถึงสัจธรรมตรงต่อสัจธรรมซึ่งไม่ใช่นะครับ นะสิ่งที่คุณทำก็คือยกเลิกความหลงตัวเอง ความที่มันสร้างมายาหลอกตัวเอง ตลอดเวลานะฮะในนามของสักกายทิฏฐิ เห็นว่าเป็นตัวเองก็สักกายทิฏฐิเห็นว่าเป็นสิ่งอื่นก็สักกายทิฏฐิเห็นว่าเป็นนั่นเป็นนี่สักกายทิฏฐิหมดเลยนะครับนะหลงเห็นว่าเป็น หลงเห็นว่ามี เข้าใจไหม อันนี้คือถ้าแปลกันตรงๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะนิพพานเนี่ยมันเข้าถึงไม่ได้ด้วยการปฏิบัติ เอา นะสติสมาธิก็เป็นแค่ทำแค่อาศัย ไม่สามารถจะถึงนิพพานได้ด้วยการเจริญสติ นะ อ่าแต่ว่าให้มันหมดโมหะซ้อนสติถึงจะตรงต่อนิพพาน นะเรียกว่าเป็นมหาสตินะครับมหาสติ ได้ไหม อ่าแต่ทีนี้คือเราจะสั้นๆนะครับนี่อันนี้นิพพานเนี่ยไม่สามารถอธิบายได้สิ่งที่ผมพูดออกมาคือการสะท้อนล้าง สิ่งที่มัน เป็นความหลง มาคุณหมดหลงเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะตรงต่อความเป็นจริงไปเองใช่ไหม ผมไม่ได้ให้ความเป็นจริงนะแต่ผมล้างความหลงให้เรื่อยๆ นะฟังไปก็เบาไปวางใจไปปลงเองคลายเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้สัจธรรมนะครับ นะแต่สัจธรรมจริงไม่มีความหมายว่าเป็นอะไร <laughs> นะพอคุณฟังปุ๊บเนี่ยความหลงคุณมันหายไปมันหมดไปพอว่างไปจากตัวตนที่มันคอยหลงซ้อนอยู่ คุณจะตรงต่อสัจธรรมเองไอ้ตรงนั้นแหละคือเนื้อหาจริงนะครับผมแค่ล้างสิ่งที่หลงให้แล้วคุณก็ตรงต่อสัจธรรมเอง เข้าใจไหมสัจธรรมทำอย่างนี้ทำได้ที่อย่างนี้นะครับนะไปปฏิบัติเอาฝึกสมาธิเป็นพรหมครับ นะเป็นพรหมเป็นนาคา นะฝึกสติก็เป็นพรหมเหมือนกัน <laughs> ประมาณนั้นแหละนะอ่ามันไม่ได้ช่วยให้หลุดพ้นนะครับนะเพราะสุดท้ายแล้วคือตัวเราเองจริงอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นตัวเราเอง นะ คำว่าสักกายทิฏฐิกับอนัตตานี่มันสอดคล้องกันอยู่นะ อนัตตาแปลว่าอะไรทุกอย่างไม่เป็นตัวตนถูกไหม นะก็คือไม่เป็นตัวตนแล้วยังไงล่ะไอ้ที่เราเห็นที่เรารับรู้อะไรก็สักกายทิฏฐิไงก็หลงเห็นหลงรู้หลงว่ามีหลงว่าเป็น เห็นไหมคืออธิบายเงี้ยปุ๊บมันเข้าใจมันจะเห็นความสอดคล้องเชื่อมโยงกันกับธรรมต่างๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้พวกนี้เข้าใจไปก็ไม่ได้พาหลุดพ้นนะครับ นะคือต้องแบบไม่มีความหมายในการรับรู้ทุกอย่างไปไม่อินตามไปเรื่อยๆนะใครอยากฝึกโพล่งนะครับใครอยากฝึกโปรดสัตว์นะครับไปดูช่องร่มโพธิธรรม นะ ผมสอนอยู่ที่นั่นนะครับนะสอนทุกวันแต่ถ้าเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ตั้งหัวข้อแยกเหมือนที่นี่นะที่นี่ก็จะเป็นแบบสั้นๆง่ายๆย่อยๆไปนะโอเควันนี้ก็จบแล้วนะครับนะเรื่องนิพพานนะครับนะเดี๋ยวเจอกัน episode ใหม่นะครับลีลาธรรมมายากรรมนะครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสวัสดีครับ